เอาเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง วิดีโอเกียร์สอง วิดีโอเกียร์สาม เอาโอเคยกขึ้นยกลงอ่ะพี่ ยกยกขึ้นยกลง KUBOTA นะครับ B B หนึ่งขีดหนึ่งสี่สิบสี่แรง ขับเคลื่อนสี่ล้อ เครื่องยนต์สามสูบนะครับเครื่องยนต์สามสูบ มาพร้อมโรตารี่ เมตรสิบห้านะครับประมาณเมตรสิบห้า เมตรสิบครับเมตรสิบเข้าร่องอ้อยรถเข้าร่องอ้อยนะครับ รถเข้าร่องอ้อยแปดหมื่นห้าพันบาทครับ เครื่องยนต์สามสูบสิบสี่แรงพร้อม โรตารี่ นะครับ เก่าเก่าเก่าญี่ปุ่น เดิมเดิมญี่ปุ่น
อ๋อตัวนี้ปรับซ้ายขวาพี่
เลขไมล์ เก้าร้อยสี่สิบสามชั่วโมงนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับหางปรับเอียงซ้ายขวาได้นะครับ หางปรับเอียงซ้ายขวาได้นะครับ